คนที่เซ็นต่อจากนี้ถือว่ามาสาย
แต่พวกเรามาถึงสักพักแล้วนะคะ ต่อแถวรอเซ็นอยู่ หัวหน้าก็เห็น
แล้วอีกอย่างพวกเราก็มาก่อนเวลาด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะหยกนั่นแหละค่ะเซ็นไม่เสร็จสักที
นี่อย่ามาโทษฉันนะพวกเธอนั่นแหละผิดครั้งหน้าก็มาให้เร็วกว่าฉันสิ
ผิดก็ยอมรับผิดจะไปโทษคนอื่นได้ยังไง เฮ้ยพวกเธอนี่ถ้าเป็นนักเรียนนะฉันจะจับตีก้นเลย นี่มันเก้าโมงแล้วสายก็คือสาย ไปไป ไปคัดลายมือมาส่งฉันคำว่าจะไม่มาสายอีกร้อยคำและให้เสร็จภายในวันนี้ด้วย
ฮะ ร้อยคำ
แต่เราสายแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะให้คัดเป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่ คัดให้มันจำขึ้นใจไปเลยแล้วถ้าไม่ส่งภายในวันนี้โดนเพิ่มเป็นสองร้อยคำแน่
แล้วทำไมเราต้องคัดลายมือด้วยบทลงโทษไม่ต้องเยอะแยะ เอาจริง ฉันไม่เคยเห็นใครลงโทษแบบนี้มานานมากแล้วนะ
ก็หัวหน้าเขาเคยเป็นคุณครูมาก่อนเลยติดนิสัยลงโทษพนักงานแบบเด็กนักเรียน เดี๋ยวอยู่ไปพี่ก็ชินเองแหละ ดีกว่าโดนหักเงินเยอะ
อืม
โยกเธอไม่คิดจะทำงานบ้างหรือไงเห็นนั่งนวดหัวหน้ามานานละ
ทำไม นี่ฉันเสียสละให้พวกเธออยู่นะ
เสียสละอะไรของเธอโยก
เอ้าก็เสียสละให้พวกเธอได้นั่งทำงานแล้วฉันก็มานั่งนวดหัวหน้า แล้วฉันก็ไปทำงานต่อทีหลังไง
พูดถูกสมแล้วที่ฉันไว้ใจให้เธอมาดูแลฉัน
หาข้ออ้างอู้งานมากกว่า
ดูสิคะหัวหน้า วันวันหนึ่งหยกต้องเจอเพื่อนร่วมงานแบบไหน เอาแต่พูดให้ร้ายกัน หยกก็แค่เป็นห่วงหัวหน้าเอง ไม่อยากให้หัวหน้าต้องเหนื่อย
พวกเธอนี่มันขี้อิจฉาจริงๆหยกเขาทั้งเสียสละทั้งมีน้ำใจ เขาไม่เหมือนพวกเธอหรอกเห็นแต่ตัวเอง
บางทีหยกก็แอบเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกว่าสองคนนี้ด้วยซ้ำ แต่หยกก็ไม่เคยบ่น มีแต่สองคนนี้แหละที่บอกว่าหยกเอาเปรียบ หยกเสียใจมากเลยค่ะหัวหน้า
ไม่ต้องไปสนใจหรอกคนที่มาว่าเธอเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ไปไปกินข้าวกันเถอะปล่อยให้คนที่เขาว่าเธอทำงานกันไป
อะไรกันเนี่ยพี่หมู หัวหน้าก็พอหัวหน้าหยกยังจะมาเป็นแบบนี้อีก หัวหน้าสองมาตรฐานจริงๆ
นั่นสิ เราพูดอะไรไม่เคยจะฟัง แต่พอหยกพูดนิดหน่อย ก็เชื่อไปหมด
พี่หมูไก่อีกน่องนึงหนูขอนะ
อืม เอาไปสิ อืม
หยก ไก่ทอดอร่อยนะเนี่ย
นั่นมันไก่ทอดของวานะ เธอหยิบไปกินได้ยังไง ไม่เห็นขอสักคำ
เอ้า ฉันก็ชอบกินไก่ทอดเหมือนกัน ทำไมฉันจะกินไม่ได้
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ เธอเอานิสัยแย่ๆแบบนี้มาใช้กับคนอื่นได้ยังไงหยก ถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับเธอบ้าง เธอจะไม่โกรธเหรอ
หัวหน้าดูสิคะ แค่ไก่ชิ้นเดียวเอง สองคนนี้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย
พวกเธอเนี่ยนะแค่ไก่ชิ้นเดียวจะอะไรกันนักกันหนา ทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้หัดมีน้ำใจกันบ้างสิ ถ้าพวกเธอมีปัญหากันมากฉันจะหักคะแนนจิตพิสัยของพวกเธอ
นี่ พวกเธอรู้เรื่องเบี้ยขยันแล้วใช่ไหม ถ้ารู้แล้วก็อย่าหวังจะได้เลยนะ เพราะยังไง มันก็ต้องเป็นของฉันคนเดียว
วันนี้เป็นวันที่ฉันจะแจกเบี้ยขยันให้พวกเธอ และนี่ก็คือเบี้ยขยันที่โรงงานจะให้พวกเธอ โดยมีการพิจารณาจากฉันด้วย
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
ขอบคุณค่ะ
เตรียมตัวอึ้งกับของฉันได้เลย
สองหมื่น หนูได้สองหมื่นนะพี่หมู พี่หมูได้เท่าไหร่
พี่ก็ได้สองหมื่นเหมือนกัน
เฮ้ยไม่มี ไม่มีสักบาทเลย จะเป็นไปได้ยังไง เรื่องจริงเหรอเนี่ย นี่มันซองของฉันจริงๆเหรอคะหัวหน้า
ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ เพราะเธอไม่สมควรได้ไง
อะไรนะคะหัวหน้า ฉันเนี่ยนะคะไม่สมควรได้ แล้วที่ผ่านมาไม่ใช่ฉันหรอคะที่ดูแลหัวหน้ามาตลอด คนที่ควรได้เบี้ยขยันมากที่สุดก็คือฉันนะคะ
ที่ผ่านมาฉันแค่อยากเห็นธาตุแท้และนิสัยของแต่ละคน ก่อนที่ฉันจะให้เบี้ยขยัน ก็เลยเล่นละครตามน้ำไปแล้วฉันก็ได้รู้ความจริง ฉันเคยเป็นครูมาก่อนนะเธอคิดว่าฉันจะเข้าข้างคนผิดจริงๆเหรอ เธอน่ะมันเห็นแก่ตัวนะโยกชอบอู้งานแล้วก็หาข้ออ้างให้ตัวเองไม่ผิดอยู่เรื่อย
ใช่ ยิ่งมีคนให้ท้าย เธอก็ยิ่งทำหนักขึ้นเรื่อยๆ
เตือนก็ไม่เคยฟัง เป็นไงล่ะ ทีนี้จะมาโทษใครก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะเธอทำตัวเองทั้งหมด
ฉันขอโทษ ก็ฉันทำแบบนั้นเพราะมันง่ายนี่
ที่มันง่ายเพราะมันไม่ถูกต้องไง เวลาทำเรื่องไม่ดีมันก็ง่ายไปหมดแบบนี้แหละคนถึงชอบทำกัน แต่เพราะไอ้สิ่งที่ไม่ดีนี่แหละที่ทำให้ชีวิตของเราแย่ลง และก่อนที่เธอจะไปทำงานฉันมีบทลงโทษให้เธอก่อน
ลงโทษ ลงโทษอะไรเหรอคะหัวหน้า
ลุกนั่งสิบครั้ง
เงินก็ไม่ได้สักบาท แถมยังมาโดนลงโทษอีก ทำไงดีเนี่ย
อ้าวทำสิไม่งั้นฉันไม่ปล่อยกลับบ้านนะ
ค่ะ ฝากหน่อย หนึ่ง ห้า เจ็ด ไม่ไหวแล้วค่ะหัวหน้าปวดขาหมดแล้วค่ะ
มาเลยจ้า ต่อแถวกันได้เลย นั่นมันคุณชัชวานนี่ คุณชัชวานคะ สวัสดีค่ะ มาอยู่ข้างหน้าสิคะ
ไม่เป็นไรครับ ตามคิวเลยดีกว่า
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ มาเถอะ มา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  นี่เธอ ฉันขอให้คุณชัชวานเขาก่อนนะ เขาเป็นคนเก็บค่าเช่าที่นี่ งานเขาเยอะ เขาจะได้รีบกลับไปทำงานต่อ
เออ ก็ได้ค่ะ
มาเลยค่ะคุณชัชวานเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
เออ ก็ได้ครับ เอาป้า เชิญข้างหน้าก่อนเลยดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรจ้าไปก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรครับป้า ผมว่าจะซื้อใส่ถุงกลับบ้าน แม่ค้าครับ ตักใส่จานให้คนอื่นก่อนก็ได้นะครับ
เอางั้นเหรอจ๊ะ
ครับ
ก็ได้จ้ะ เอาเอาอะไรดีจ๊ะสองอย่างยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ฉันเอาพะโล้กับกะเพราจ้ะ
ได้เลยรอแป๊บ เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
จ้า
คิวต่อไปเชิญจ้า เอาอะไรดี
เอาอันนี้กับอันนี้จ้ะ
นี่ครับแม่ค้าจานที่สองหนึ่งบาท
ได้จ้ะ เอาอะไรดีจ้ารอบนี้
อ่าผมเอาพะโล้กับไข่เจียวแล้วกันครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
คุณครับ ผมขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ แต่ ผมมีแค่หนึ่งบาท ผมขอข้าวเปล่าก็ได้
เฮ้ย ไม่มีขายหรอก ไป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 ออกไป ไป ไป เอ้า ยังไม่ไปอีก
นี่พ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อนสิ อ่ะเอาไปสิจานที่สองบาทเดียว
ขอบคุณมากครับ นี่ครับ
ฉันไม่ให้ โปรโมชั่นนี้สำหรับคนที่ซื้อข้าวแกงร้านฉันเท่านั้น นายไม่ได้ซื้อ ไม่มีสิทธิ์
แต่ป้าเขาซื้อนะคะ แล้วอีกอย่างป้าเขาก็ให้สิทธิ์ผู้ชายคนนี้แล้วด้วย ทำไมถึงกินไม่ได้ล่ะ
ก็มันไม่ได้อยู่ในกติการ้านนี่คะคุณลูกค้า
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะซื้อให้ใหม่ ฉันจะเลี้ยงพ่อหนุ่มคนนี้เอง
ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ เพราะฉันไม่ให้นายคนนี้มานั่งกินในร้านของฉันเด็ดขาด
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้คะ ไม่มีน้ำใจ เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะ
ไม่ต้องพูดอะไรหรอกค่ะ ยังไงฉันก็ไม่ยอม ฉันไม่สน แล้วอีกอย่างนะคะ ที่นี่มันเป็นร้านของฉัน ฉันจะขายหรือไม่ขายให้ใคร มันก็เรื่องของฉัน เข้าใจนะคะ คุณลูกค้า
ใจแคบที่สุด
หืมเธอกล้าว่าฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิคะ
พอเถอะหนู ถ้าเขาไม่ให้กินก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันพาไปซื้อร้านอื่นนะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ก็ดี ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบ ไป ไปสิ ไป บอกให้ไป ยังมายืนเบื้องอีก มองหน้าเนอะ
คุณป้าครับ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
เสร็จแล้ว แต่ฉันว่าจะพาพ่อหนุ่มคนนี้ไปกินข้าวซะก่อน เธอมีอะไรหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวคุณป้าต้องรีบไปดูล็อกที่ตลาดที่เราจะเปิดโซนเพิ่มนะครับเพราะเขาใกล้จะประมูลแล้ว
อ้าวเหรอ
คุณชัชวานคะ ทำไมต้องเชิญป้าคนนี้เข้าไปด้วยล่ะคะ
ทำไมจะเชิญไม่ได้ล่ะครับ ในเมื่อคุณป้าเขาเป็นเจ้าของตลาด รวมถึงร้านที่คุณเช่าอยู่ด้วย
ป้าคนนี้ เป็นเจ้าของตลาด
ใช่ ชัชวาล
ครับ
เดี๋ยวหาร้านอื่นมาลงแทนร้านนี้ด้วยนะ ถึงอาหารจะอร่อย แต่แม่ค้าไม่มีน้ำใจ ฉันไม่อยากให้มาอยู่ในตลาดของฉัน
ได้ครับคุณป้า
ป่าพ่อหนุ่ม เดี๋ยวฉันจะพาไปหาของกินอร่อยอร่อย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ไปลูกไป
เออเดี๋ยวสิคะคุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า โอ๊ย ไม่น่าเลย ถ้ารู้ว่าป้าเขาเป็นเจ้าของตลาด ฉันจะไม่ไล่ขอทานเลย โอ๊ย
จำไว้นะคะ อยากได้น้ำใจจากใคร ก็ต้องหัดมีน้ำใจกับเขาก่อน ทำแบบไหนไว้ ก็ได้รับผลกรรมแบบนั้นแหละค่ะ
เอ่อ เฮ้ย
หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง อะหมูเด้ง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 อะหมู